ขอบคุณ <laughs> เจ้ามองอะไรฮะ ไม่ต้องตกใจ ข้าก็แค่ไม่อยากให้ใบไม้ที่เปื้อนฝุ่นหนาเตอะนี้ มันเลอะชุดแพงๆของเจ้าน่ะ เจ้า อย่าเอามือสกปรกของเจ้ามาแตะต้องข้านะ <laughs> ไว้ นั่นอะไรอ่ะ หึ อ้ายอะไรกัน ทำไมข้าเป็นเช่นนี้ ฝีมือเจ้าใช่ไหม หรือไม่พวกเจ้ารีบมาจับมันเร็วเข้า ท่านพี่ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมเจ้าคะ หลบไป เจ้ามันก็พวกเดียวกันกับอีนางนั่น อ่ะ เมื่อครู่แม่นางเสวียเหลียนบอกว่าสุนัขเอยแมวเอยไม่สามารถเข้าแข่งขันได้ไม่ใช่เหรอ แล้วตอนนี้แม่นางเสวียเหลียนจะทำเช่นไรดีล่ะ แร่แร่ ยี่ จะมัวยืนทื่อกันอยู่ทำไม ไปจับมันมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ แล้วค้นหายาแก้พิษมา จากตัวมันให้ข้าด้วยนะ บุกมาพร้อมกันเยอะขนาดนี้ดีนะที่ฉันพกระเบิดควันที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองด้วยนะ ตึง วันนี้เป็นวันอะไรเหตุใดคนของหมู่บ้านมังกรก็มาด้วยเนี่ย จุจุ เอาหน่อยเจ้าของหมู่บ้านมังกรท่านนี้น่ะ เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนมากกว่าฮ่องเต้คนปัจจุบันของเราเสียอีกนะ ท่านแม่จะปาระเบิดควันอีกไหมขอรับ ดูตามสถานการณ์ ใครกันเหรอเก่งกาจมากขนาดนี้ ดูเหมือนว่าจะสยบได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ หมู่บ้านมังกรเหรอ โอกาสดีที่จะเพ่นหนีนะ ผู้หญิงคนนั้นคล้ายกับ แม่จะออกไปซื้อของเจ้ารออยู่ที่นี่ก่อน อย่าซนละเข้าใจไหม รู้แล้วขอรับ ลูกไม่ใช่เด็กสามขวบสักหน่อยนะ พี่สุดหล่อขอถามเจ้าสักคำถามสิ เจ้ารู้จักหมู่บ้านมังกรไหม เหตุใดถึงได้ดูเหมือนว่าพวกเขายิ่งใหญ่นักล่ะ ไอ้โย เจ้านี่ตาถึงจริงเชียว พี่สุดหล่อจะบอกให้นะ ที่มาที่ไปของหมู่บ้านมังกรอ่ะ ไม่ใช่เล็กๆเลยหรอ เจ้าของหมู่บ้านมังกรเป็นคนชนเผ่ามังกรอ่ะ หืม เผ่ามังกร เขาคงไม่ใช่ จากคนที่ทอดทิ้งแม่ข้าหลังจากที่ท่านแม่ข้าตั้งท้อง คงไม่ใช่ผู้ชายที่ชอบล้อเล่นกับความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้นหรอกนะ